ร้องไห้ไหมคะ
ไม่เคยร้องไห้เลย
ไม่เคยร้องไห้
ไม่เลย
เขา
ตั้งแต่วันแรกเนี่ยเขา ไม่มีน้ำตาให้เห็นเลยเขาเข้มแข็งมากเลยเรื่องนี้
ไม่เห็นเลย
แต่แม่นี่โอ้โห
แม่ร้องใช่ไหมคะ
แม่ร้องทุกครั้ง
แม่ร้องจริงๆ
แม่ร้องทุกครั้งเลยแต่เขาเนี่ย เขาทนนะเขาทนได้ ตรงนั้นว่าไม่เคยโทษคนอื่นนะคะ เพียงแต่ว่าสงสารลูกว่าทำไมลูกทำงานหนักขนาดนี้แล้วทำไมต้องมา รับกรรมขนาดนี้แม่ไม่โทษไม่โทษใครแล้วก็ ไม่โทษว่าทำไมไม่มีใครช่วยนะคะ ไม่โทษใครเลย เพียงแต่ว่า สงสารลูกว่าลูกทำไมจะต้องมามีเวรมีกรรมอะไรอย่างนี้ทั้งๆที่ลูกก็ทำความดีคือว่าถ้าหากแม่ก็เห็นว่าถ้าลูกเนี่ยเขาเป็นคนไม่ดีเกเรสมมติไปทำร้ายเขาไปฆ่าไปแกล้งเขาอย่างเงี้ยนะคะแล้วลูกมาติดคุกอย่างเงี้ยนะคะแม่ก็
ช่วยเหลือคน
เรียกว่าสมน้ำหน้าละใช่ไหมแต่อันนี้เราสมน้ำหน้าเขาไม่ได้เราก็ได้แต่เมตตาสงสารเขา ว่าเขาเสียสละขนาดนี้แล้ว แล้วทำไมต้องมารับกรรม